สวัสดีทุกท่านครับผม Shock Shop มาแล้วครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ดู limited นะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น limited ที่ต้องบอกว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับใครที่เป็นสายแฟชั่นนะฮะสาย street หรือว่าเป็นแฟนยักษ์เล็กนะฮะเป็นคนที่ชอบใส่ G-SHOCK ซีรีส์ห้าหกศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วเนี่ยเรือนนี้เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้คือ G-SHOCK ครับ DW ห้าหกศูนย์ศูนย์ MNT แปด ฮะตัวนี้ใช้เครื่อง สามสองสองเก้า นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของตัวเรือนกันนะฮะนิดหน่อยนะครับพอคร่าวๆนะฮะเพื่อที่จะแต่ละท่านเผื่อว่ากำลังตัดสินใจซื้ออยู่ตัดสินใจเลือกอยู่ว่าจะถูกใจตัวเองหรือเปล่านะฮะตัวสีต้องบอกอย่างนี้ฮะในกล้องเนี่ยอาจจะดูสีมันจะออกอมฟ้าๆเข้มๆหน่อยแต่จริงๆตัวจริงๆเขาเนี่ยสีมันจะค่อนข้างอ่อนกว่าในคลิปนิดนึงนะฮะต้องบอกก่อนมัน drop นิดนึงเพราะว่าเราใช้ไฟช่วยเนาะนะฮะตัวสายเนี่ย จริงๆทาง G-SHOCK เนี่ยเขาเขียนบอกว่าเลยว่าขีดแปดเนี่ยนะฮะขีดแปดเนี่ยคือเป็นสีเทานะก็จะเป็นเฉดสีเทาของทาง G-SHOCK เขานะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามนะครับแล้วก็แปลกดีนะฮะผมว่ามันสวยมากเลยนะครับตัวสีเนี่ยสวยมากชอบมากนะฮะ ดูดิ สีออกเป็นแบบจะควันบุหรี่ก็ไม่ควันบุหรี่จะขาวก็ไม่ขาวจะเทาก็ไม่เทาจะฟ้าก็ไม่ฟ้าแต่เป็นการผสมผสานเฉดสีที่ดูดีสวยนะครับแล้วก็ขึ้นข้อเนี่ยโอ้โหสวยมากๆจริงๆผมแอบเชียร์ให้กับสาวๆนะผมว่าสาวๆใส่สวยนะครับ sneaker สักคู่หนึ่งนะแล้วก็ใส่ตัวนี้นะฮะรับรองว่าเอาอยู่นะฮะเอาอยู่เลยทีเดียวนะครับ โอ้โหให้ดูภายนอกก่อนดูเต็มๆนี่ฮะโลโก้ G-SHOCK ก็จะเห็นไม่ชัดเนื่องจากว่ามันเป็นสีเดียวกับตัวเคสเลยนะฮะด้านบนก็เขียน protection นะฮะหน้าปัดด้านในเนี่ย เนี่ยขอบด้านนอกก่อนแล้วกันนะฮะก็จะเป็นออกสีเทาๆนะครับนี่ เทาเข้มๆนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าเป็นลายกราฟิก นะฮะ เขียวๆอยู่ด้านในด้วยนะฮะ นี่ ตัวนี้เนี่ยนะครับทาง G-SHOCK เนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ออกแบบนะครับร่วมกันกับคุณ โยชินะฮะลอตเทนนะครับผมเองไม่แน่ใจว่าเป็นฉายาของเขาของศิลปินท่านนี้หรือว่าเป็นชื่อเขานะครับผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณโยชิแล้วกันนะฮะซึ่งตัวหน้าตากระป๋องเหล็กด้านในเนี่ยก็จะเขียนบอกเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้ G-SHOCK นะครับนี่โยชิลอตเทนนะฮะ จริงๆเล่าเล่าเท้าความนิดนึงฮะเท้าความนิดนึงว่าคุณโยชิเองเนี่ยเป็นศิลปินที่ ออกแบบศิลปะศิลปะนะฮะได้หลายแขนงมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านดนตรีนะฮะทางการปั้นนะฮะการออกแบบแผ่นเสียง เอ่ออะไรกับภาพวาดศิลปะนะฮะศิลปะทุยศิลปะนะฮะหรือว่าการเพ้นสีต่างๆตามกำแพงเนี่ยนะฮะก็เป็น ศิลปินชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งที่รู้จักในวงกว้างพอสมควรแต่สำหรับคนไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักนะฮะแต่ว่าผมมีโอกาสได้นั่งดู YouTube นะฮะช่องของเขาแล้วก็ได้เสพสื่อผลงานเขามา ระดับหนึ่งนะฮะต้องบอกผมไม่ได้เป็นแฟนตัวยงเขานะครับเพียงแต่ว่าอยากจะได้เอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังว่าเขาคือใครนะฮะได้บอกว่าติดรูปเขาไว้ว่าคนนี้แหละคือคุณโยชิ ซึ่งก็ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยที่ทาง G-SHOCK นะครับ G-SHOCK ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าหลายหลายหลายคนรู้เนี่ยจะว่า เอามาขายที่ไทยเนี่ยก็คือแบบ limited มากมายแล้วนะที่ขายในญี่ปุ่นอยู่บางรุ่นแบบไม่รู้จักเลย เพราะว่า ทั้งศิลปินนะฮะ ทั้งอะไรต่างๆที่เขาไปจับมา collab เนี่ยนักกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะฮะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นไปโตเกียวนี่จะเห็นเลยว่า G-SHOCK ที่เป็นรุ่น limited ของเขาเนี่ยบางเรือนไม่เคยเห็นเลยแบบอย่างเยอะนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวนาฬิกาไว้ก่อนเพราะว่า จะให้ดูกล่องนิดนึงนะฮะ พอดีว่าไอ้ปืนยิงแสงเลเซอร์ของผมเนี่ย <laughs> ไอ้ตัวยิงแฟลชไฟสีม่วงเนี่ยมันเสียนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในที่มืดเนี่ยนะฮะ ตรงกระป๋องเหล็กเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเรืองแสงนะครับ มันจะเรืองแสง นี่มันมืดไม่พอมั้งนี่นี่นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเห็นชัด นะฮะ ก็จะเขียนรายละเอียดนี่ Tokyo Music Night นะครับ นี่ ก็คือเขาต้องการที่จะสื่อว่าตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของ เอ่อโตเกียวในยามค่ำคืนนั่นเอง ซึ่งจริงๆของ G-SHOCK เนี่ยเขามีหลายรุ่นนะครับ ที่พยายามจะสื่อว่าโตเกียวยามค่ำคืนเนี่ยแบบมันคือ ความสวยงามนะฮะต่างๆ แสงสีเสียงทางด้านดนตรีอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวกล่องข้างนอกเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดมันจะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพเอาไว้ให้ดูแล้วกันนะ นี่เห็นนะ อ่า นี่คือหน้าตาของกล่องเขานะครับ ก็ไม่เหมือนคนอื่นละไม่เหมือนคนอื่นละนะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงตัวนาฬิกากันบ้างนะฮะ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยหลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าอยู่บนพื้นฐานของซีรีส์ ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังใช้ตัวเครื่องเดียวกับอีกหลายๆรุ่นด้วย แต่ว่าตัวน้ำหนักเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างมีความเบากว่ารุ่นอื่นแค่นิดเดียว เรียกว่า ศูนย์จุดสอง กรัมเลยแบบแยกไม่ออกเลยนะฮะ แต่รู้ไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะฮะ ยักษ์เล็กตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัมนะฮะ อยู่ที่ห้าสิบปลายๆบ้าง แต่ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่แค่ ห้าสิบสาม กรัมเท่านั้น ก็ถือว่าเบากว่ารุ่นอื่นๆในซีรีส์เดียวกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้วัสดุหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ถ่านนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ตัว ซี อาร์ สองพันสิบหก เหมือนกัน อันนี้คือ Casio เขาเขียนให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ถ่านได้น้อยกว่ารุ่นอื่นๆรุ่นอื่นเนี่ยอายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ซี อาร์ สองพันสิบหก เหมือนกัน จะใช้ได้แค่ประมาณ สอง ปีเท่านั้น อันนี้ข้อมูลลึกเนี่ยผมไม่ทราบจริงว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าอันนี้คือเขาเขียนไว้แบบนี้ ซึ่งในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยอันนี้เราก็ต้องลองใช้งานกันดูว่ามันเป็นไปตามที่เขาเขียนหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะเป๊ะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป๊ะเลย บอก บอกอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ให้ดูรอบๆก่อน อ่านะฮะ ประกันของเซ็นทรัลเนาะตัวนี้นะครับ นี่ นี่ฝาด้านหลังนะครับ แล้วก็เข็มขัดที่ล็อกสายต่างๆ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็สีด้านนะครับ feeling ในการจับเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความสักๆนะฮะ สักๆนิ้วสักๆมือหน่อยนะครับ แต่ด้านในเนี่ยจะเป็นอีก feel หนึ่ง ด้านในจะเป็นอีก feel หนึ่งนะฮะ ใส่สบายนะครับ ผมลองใส่เล่นดูละนะฮะ หน้าปัดก็จะใสนะครับ ดูเวลาง่าย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของที่เขียนว่า Shock Resist อยู่ตรงเนี้ยด้านล่างนะฮะ จะเป็นสีส้มๆ เวลาที่เรือนนี้เนี่ยถ้าใช้ในกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันจะมีการเรืองแสงออกมาเวลาที่อยู่ในที่มืดนะครับ ก็สวยงามนะครับมากๆ ส่วนเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยไม่ต่างกับ ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่ต่างกับ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ตัวอื่นๆนะครับ วัสดุนะฮะเป็นเรซินเหมือนกันเลยนะครับ ขนาดหน้าปัดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด มิลลิเมตร รวมขอบนะครับ รวมขอบนะ สี่สิบสองจุดแปด มิลลิเมตร ก็เท่ากันกับยักษ์เล็กรุ่นอื่นๆ อย่างที่เราคุ้นเคยที่เราเรียกกันดีนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ ห้าสิบสาม กรัม ก็ถือว่าเบากว่ารุ่นอื่นนิดนึง แทบแยกไม่ออกนะฮะ แล้วก็สายก็เป็นเรซิน กรอบก็เป็นเรซินนะครับ กันน้ำ สองร้อย เมตร แล้วก็แน่นอน G-SHOCK นะครับ ก็กันกระแทกได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวกระจกก็ไม่ได้มีกระจกอะไรพิเศษนะฮะ ก็เป็นกระจก mineral ธรรมดานี่แหละนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะ mineral <laughs> ก็เป็นกระจกที่ค่อนข้างที่จะทนต่อเรื่องของแรงดันน้ำได้ดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านในว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนาฬิกาเนี่ยอยู่หน้าบอกเวลานะครับ นี่บอกเวลาตรงที่ ยี่สิบสี่ เอช ตรงนี้เนี่ยหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ในรูปแบบของการบอกเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ เห็นด้านหลังก็จะเป็นวินาทีเนาะ ตอนนี้ ห้าโมงเจ็ดนาทีนะครับ วันจันทร์นะฮะ ตรงนี้จะเป็นวันแบบภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็เป็นเดือน แล้วก็เป็นวันที่นะครับ แล้วก็จะมีขีดเขียวๆๆๆๆๆตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์หน้าปัดที่ทาง G-SHOCK กับคุณโยชิเนี่ยเขาออกแบบร่วมกันนะครับ ฟังก์ชันถัดไปนะครับ ก็คือฟังก์ชันนาฬิกาปลุกนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้มีไฟแฟลชนะฮะ แจ้งเตือนได้ด้วยเมื่อมีนาฬิกาปลุกนะฮะ เวลาที่มีเสียงนะฮะ หรือว่าถึงเวลาปลุกเนี่ย ตัวแฟลชมันก็จะกระพริบปิ๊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 บ แล้วก็ตัวแฟลชเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเตือนเฉพาะตอนที่เราตั้งนาฬิกาปลุกเท่านั้นนะครับ มันสามารถที่จะแจ้งเตือนเป็นแบบรายชั่วโมงได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันไฟแฟลชเปิดปิดเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะเปิดปิดได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการเลยนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะให้ถ่านมันใช้ได้นานหน่อย ไฟแฟลชพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้แบบเต็มกำลังนะฮะ ก็เปิดใช้ได้ เพราะว่าถ่านมันเปลี่ยนมันไม่แพงเนาะ แล้วก็มันอยู่ในระยะเวลารับประกันด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ฟังก์ชันเรื่องของการจับเวลาถอยหลังนะฮะ ด้านบนก็ยังบอกเวลาปัจจุบันอยู่นะฮะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นช่องบอกเวลาปัจจุบัน อ่า นี่ก็จับเวลาเดินหน้าตามปกตินะฮะ นี่ อ่า ตรงนี้ก็ยังบอกเวลาอยู่นะครับ อ่า แล้วก็กลับสู่หน้าแรก จะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ดูเรื่องของการออกแบบ แล้วก็สีที่เขาเลือกใช้ ผมว่าเนี่ยสังเกตดูนะครับ ตัวสีกล่อง มีกล่องด้านในนะ แล้วก็กล่องด้านนอก แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันเหมาะแก่การเก็บมากๆ แบบคนที่ชอบสะสมนาฬิกาที่อาจจะไม่รู้สึกว่ามันต้องแพงเสมอไป แต่เป็นรุ่น limited ที่บางทีในเมืองไทยเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วนะฮะ แทบจะหาไม่ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ บอก บอกไว้เลยว่าไม่ถึง สี่พัน นะนะ ราคาณตอนนี้นะครับ ไม่ถึง สี่พัน ก็ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างมีความน่าสนใจมากๆนะฮะ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยไม่ต้องโฟกัส เพราะมันไม่ได้มีอะไรมาก มีแต่ฟังก์ชันที่มันจำเป็นต้องใช้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของสีที่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากๆ มันสวยมากๆจริงๆนะ สวยจริงๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูขึ้นข้อให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ สวยนะ ดูพอสีอยู่บนข้อมือเนี่ยยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดเขาเนี่ยก็มีการแบบ เล่นแสงหน่อยๆด้วยนะครับ สวย โอ้โห แต่ไม่ถึงขั้นที่จะเล่นแสงแบบจริงจังนะครับ อันนี้เนี่ยมันสะท้อนกับหลอดไฟที่ผมใช้ถ่ายคลิปมันก็จะ ดูสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยความที่ว่าขอบเทาด้านนอกเนี่ยมันเป็นเงาๆเนาะ มันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาอีกนะฮะ ยิ่งแบบว่า ใช้ฟังก์ชันเขาเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวให้ให้กดให้ดูไฟหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูไฟกัน อ่ะ นี่นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ไฟก็จะเป็นสีฟ้านะฮะ อมเขียว สีเขียวอมฟ้าประมาณนี้ ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เวลาที่นาฬิกาปลุกเนี่ยก็จะเป็นไฟสีแบบนี้แหละ เวลามันกระพริบเตือนรายชั่วโมง นี่นะฮะ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ แต่ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะ แล้วก็ถ้าได้ผู้หญิงซื้อไปใส่เนี่ย น่าจะเหมาะกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะครบถ้วนและไม่มีอะไรตกหล่นนะฮะ ตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นสามารถคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ยังไงฝาก Watch Shock Shop ไปด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ